ถ้าเพื่อนๆหลายคนเป็นคนที่บูชานับถือในองค์พญานาค และนี่คือเมืองบาดาลหรือเมืองนาคาที่อยู่ในวัดแห่งนี้ที่กรุงเทพมหานคร ที่นี่แตกต่างโดดเด่นยังไง มีไฮไลท์อะไรพิเศษ ทำไมหลายๆคนมาแล้วอยากจะมาซ้ำ หลายๆคนอยู่ไกลแค่ไหนก็อยากจะมา และจุดเด่นที่แตกต่างมันคืออะไรที่ทำให้วัดที่นี่มีเสน่ห์และน่านับถือมากๆ กด subscribe กดไลค์และเราไปทัวร์สถานที่ที่น่าหลงไหลที่นี่กันครับ และที่นี่คือวัดเวฬุวนาราม หรือวัดไผ่เขียวเดิม ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ใครที่เคยมาก็จะพูดเป็นสองเสียงนะครับว่าถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่าที่วัดเนี่ยมีที่จอดรถให้นะครับก็คือโรงเรียนวัดข้างๆนั่นแหละเป็นที่จอดในร่มด้วยก็จะสะดวกเลย แต่ถ้าใครที่ไม่มีรถยนต์เนี่ยก็จะบอกว่าเออมันอาจจะลำบากหน่อยนึงนะครับเข้าซอยซอกแซกหน่อยยึกยักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถใช้บริการทางแอปพลิเคชันได้ เข้ามาตรงนี้นะครับจะเจอท้าวเวสสุวรรณค่อนข้างสวยมากๆเลย ใครมาแล้วก็ขอพรได้นะครับอย่าลืมขอพรท่านด้วย แต่ส่วนตัวร็อกกี้ก็จะมาขอพรท่านที่หลังนะครับเพราะว่าร็อกกี้จะเข้าไปในอุโบสถก่อนนะครับตัวอุโบสถเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็เป็นอุโบสถที่ผมรู้สึกเลยว่าเป็นอุโบสถที่มีการทำนุบำรุงปรับปรุงขึ้นมาใหม่ และการเอาคติธรรมหรือว่าปริศนาธรรมนะครับมาทำเป็นพุทธศิลป์ก็คือง่ายๆเป็นวอลเปเปอร์นั่นแหละติดตามผนังหรือว่าเพดานเนี่ยทำให้รู้สึกมันอินเข้าไปอีกเพราะว่า กฎแห่งกรรมมันเวียนว่ายตายเกิดนะครับรอบตัวเราสวรรค์เอ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์เอ่ยหรือว่าจะเป็นนรกเอ่ยนี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากจริงๆอ่ะคืออุโบสถแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างสะอาดมากๆนะครับเป็นเป็นเป็นอุโบสถที่สะอาดแล้วก็แม้แต่ตรงมุมด้านหลังเนี่ยล็อกกี้เดินมานะครับเลาะมาว่าดูว่าเขามีอะไรบ้างมีพระพุทธรูปองค์ไหนบ้างมีกุมารอะไรเนี่ย พื้นแทบไม่มีฝุ่นเลยนะครับไม่มีฝุ่นไม่มีขี้นกไม่มีอะไรเลยก็คือสะอาดจริงๆนะครับถือว่าเป็นอุโบสถที่เชื่อแหละว่าทำนุบำรุงใหม่นะครับ มากันที่ถ้ำนาคานะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของทางวัดนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ให้เข้าชมตั้งแต่ แปดโมงนะครับจนถึง หกโมงเย็นทุกวันแล้ว แต่ก่อนร็อกกี้จำได้ว่าเขาให้ชมแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตอนนี้ทุกวันแล้วนะครับ มาชิวๆได้เลย ถ้ำนาคาวัดไผ่เขียวตรงนี้นะครับ เป็นองค์ปู่พญาอนันตนาคราชร้อยแปดเศียร รู้สึกจำได้ว่าองค์ปู่อนันตะเนี่ยพันเศียรไม่ใช่เหรอ แต่ก็แล้วแต่ทางวัดนะครับว่าจะนิยามแบบไหนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมไปสักการะนะครับ พระพุทธเมตตาชั้นสองด้วยนะ มาครับเพื่อนๆเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรถ้ำนาคาที่นี่จะเด็ดดวงขนาดไหน ระวังข้อบังคับเขาด้วยนะครับ เครื่องดื่มอาหารอะไรแบบนี้อย่าเอาเข้านะครับ สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอย่าเพิ่งเอาเข้าเอาน้องไว้ข้างนอก ที่นี่สะดวกมากๆเงินสดไม่พร้อม คิว อาร์ Code มีให้ชุดบูชา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนตัวร็อกกี้นะครับร็อกกี้จะเลือกตามสีด้วยนะครับ สีแดงประจำวันอาทิตย์ สีวันเกิดนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยก็เอาสีตามที่ตัวเองเกิดนะครับ ส่วนองค์อนันตะเนี่ยที่เลือกมาที่เนี่ยอยากจะบอกก่อนว่า องค์อนันตะก็คือพญาอนันตนาคราชแหละเป็นเป็นราชาของนาคทั้งปวง ท่านประจำวันอาทิตย์นะครับร็อกกี้ก็เลยเลือกมาที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกสีแดงเมื่อกี้ แต่ใครเกิดวันไหนชอบสีอะไรได้หมดนะครับ ไม่เกี่ยวกันแต่ส่วนตัวแค่แค่ว่าเออเนี่ยเรามาเวนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยโครงสร้างเป็นห้องโถงนะครับ แต่ห้องโถงที่นี่เนี่ยเป็นห้องโถงที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสบายมาก เข้าใจแหละว่าเขาว่าเขาเปิดแอร์ติดแอร์แต่มันเป็นความเย็นเยือกด้วยนะ เป็นเย็นแบบบอกไม่ถูก มันเหมือนเย็นชื้นอ่ะ ไม่มีน้ำในข้างในนะ แต่รู้สึกว่าเย็นชื้น แล้วก็ ค่อนข้างเย็นแบบ ให้ความรู้สึกที่เข้าถึงคำว่าเมืองบาดาลได้จริงๆ แล้วก็ที่นี่เนี่ยตกแต่งค่อนข้างดีมากๆนะครับคำว่าตกแต่งดีคือล็อกกี้ดูงาน detail อะไรของเขาเนี่ยก็คือเนียนตามากๆนะครับ สังเกตว่าตรงนั้นเป็นจุดที่คนไปยืนต่อแถวกันเยอะๆ นั่นคือไฮไลท์ขั้นสุด เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคืออะไร กลับมาที่ detail detail เนี่ยคือดีมากเนียนมาก บางที่ไปเนี่ยสังเกตเลยว่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรกระดาษที่ทำให้ยับยับอะแล้วมันก็มีรอยขาดด้วยแต่ที่เนี้ยคือเออเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นงานที่ดีอะดูดีนะครับ องค์องค์ตัวพญานาคเนี่ยเห็นไหมลำตัวเนี่ยไม่มีสีลอกไม่มีเกล็ดเบี้ยวก็คืองานดีนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอยู่ใน mood and tone ของความเป็นเมืองบาดาลได้จริงนะครับ ตัวพญาอนันตะเนี่ยที่ปั้นองค์ท่านขึ้นมาคือดูหนาดูเชื่องจริงว่าแบบว่าเออแบบเป็นองค์ราชานาคนะครับ คือให้ feel อะ มาแล้วไม่กร่อยพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนจุดที่ล็อกกี้กำลังจะนำเสนอต่อไปนี้นี่คือเป็นไฮไลท์นะครับเป็นไฮไลท์ขั้นสุด คือเขาเรียกกันว่าดวงตาพญานาค ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเอากล้องนะครับ ก็คือเปิดมือถือแหละ แล้วก็เอากล้องถ่าย เขาเชื่อว่าคุณจะเห็นเลขนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาได้โชคตรงนี้ แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนมาเพื่อการนี้นะ อย่าไปคิดอย่างนี้กับวัดนะครับ ก็คือมาแล้วก็เป็นแรงกำลังใจแล้วกันนะครับ ชั้นสอง ชั้นสองเนี่ยร็อกกี้เชื่อว่า มันเป็นชั้นของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นชั้นของพรหมพรหมพรหมของมนุษย์นะครับเมื่อกี้เป็นบาดาลชั้นสามเขากำลังสร้างนะเชื่อว่าจะสร้างเป็นสวรรค์นะครับแต่ยังไม่เสร็จยังขึ้นไม่ได้นะครับชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่มีการตกแต่งต่างออกไปแต่เหมือนกันมันเป็นความเย็นที่รู้สึกสงบนะครับแต่แต่มันจะต่างจากชั้นล่างนะเออ feel ต่างกันข้างล่างดูเย็นชื้นอ่ะเหมือนเหมือนมีน้ำตลอดเวลาแต่ข้างบนนะครับเป็นความร่มเย็นนะครับตรงนี้นะครับมีพระประจำวันเกิดครบเจ็ดวันเลยเราชาวพุทธเนี่ยบูชาตามวันเกิดได้เลยข้างบนค่อนข้างสงบมากนะครับรู้สึกว่านั่งสมาธิได้เลยอ่ะค่อนข้างสงบจริงๆนะครับแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยมาแล้วก็ผมเห็นนั่งสมาธิจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับทำทานให้วัดช่วยได้แต่เอ๊ะตรงนี้เนี่ยเขาต่ออะไรกันอีกแล้วก็เลยต้องชะเง้อดูเฮ้ยมันเซียมซีแต่มันไม่ใช่เซียมซีธรรมดามันคือเซียมซีนะครับมันใหญ่เบอร์เรอเลยผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอ่ะเอาสักหน่อยนะครับเอาสักเบอร์ก็ตรงนี้เนี่ยใครเชื่อก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยบอกตรงๆสารภาพตรงว่าไม่ค่อยเสี่ยงเซียมซีนะครับแต่ตรงนี้คือด้วยความที่มันเป็นเซียมซี ผมก็เลยอยากจะลองหน่อยนึง <laughs> มีเซียมซีตู้ตรงนี้ด้วยนะครับก็มันสนุกมันได้ลุ้นตรงที่ว่าเหมือนตู้เนี่ยเขาทอยให้เราแล้วก็มาดูว่าได้ความหมายอะไรและตรงนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์รุ่นหนึ่งของทางวัดนะครับก็มีโชว์ตรงนี้ด้วยผมรู้สึกว่าเขาตกแต่งได้อลังการมากค่อนข้างงานดีเนียบเนี่ยเท่าที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยมันเนียบมากไม่ว่าจะเป็นอุโบสถตรงนั้นหรือว่าจะเป็นอาคารที่เขาเปิดใหม่ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเออค่อนข้างสะอาดรู้สึกว่าน่าจะเป็นวัดเก่ามาก่อนแต่ตอนเนี้ย return ใช้ได้เต็มที่นะครับถ้าเข้าใจข้อมูลตรงนี้ผิดเนี่ยขออภัยนะครับ ต่อมาสิ่งที่อยากจะแชร์ตรงนี้จริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องของพญานาคนะครับพญานาคราชหรือเมืองบาดาลนะครับ มันอยู่คู่กับคนไทยมาตลอดและน่าจะไม่มีวันตายและจะอยู่แบบนี้ต่อไปแต่สิ่งที่สัมผัสได้มากขึ้นเนี่ยนอกจากพญานาคแล้วเนี่ยนอกจากความเชื่อเนี่ยนี่คือพุทธศิลป์นะครับที่ผสมผสานกับเทพฮินดูเข้าด้วยกันเป็นสถานที่ที่ทำให้คนเนี่ยมาอยู่รวมกันเชื่อมโยงกันนอกจากเขามาหาที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วเนี่ยเป็นความสุขที่ครอบครัวได้มาด้วยกันคนรักได้มาด้วยกันเพื่อนได้มาด้วยกันนะครับพญานาคกับความเชื่อคนไทยยังไงก็คงจะอยู่อย่างนี้ไปอีกนานไม่ว่าใครจะเชื่อต่างกันอยากให้เคารพซึ่งกันและกันนะครับคราวหน้าเจอกับ Rocky ได้ใหม่วันนี้สวัสดีครับ